ลิงพยายามว่ายน้ำมาขึ้นเรือเด็ก ไอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาได้ตัวนึงแล้ว
โอ้ย
พี่มันหน้ามาแล้ว
โอ้สนิทกันมากเลยอ่ะ
เสียงเคี้ยวมันดังมากเลยอะ
โอ้ย
ใช่ มันไม่เหมือนลิงที่อยู่ตามเขาไงมันคนให้อาหาร
อ้าวเหรอ อ๋อ นี่คือจะให้อาหารลิงเลย เดี๋ยวให้เขามากันดิอย่าเพิ่งเคว้งลูก
ค่อยๆก่อนดีรอก่อน
อุ้ยมากันเป็นฝูงเลยค่ะดูดิ อ้าว เยอะมากเอาเอามันจะไปเรือนู้นเลยนะ
ลำนี้ไม่ให้ลำนี้ไม่ให้บอกพี่
ลำนี้ถ่ายรูปอย่างเดียว
ได้ได้ได้
ลงน้ำแล้ว เย้
โยนมันแก้วให้ลิงค่ะ
โอ้ยให้หน่อย เดี๋ยวรอก่อนนะรอถ่ายคลิปรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ให้อาหารลิงเลยโยนเร็วปูจ๋าหันมาหน่อย โอ้ตัวใหญ่มากเลยโอ้ยมันปีนขึ้นเรือมาอย่างนี้ เฮ้ยมีตัวนึงมันพยายามว่ายน้ำคือตอนนี้เรือลิงพยายามว่ายน้ำมาขึ้นเรือเด็ก ไอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาได้ตัวนึงแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขึ้นมานั่งกินด้วยกันเลยอ่ะ มาอีกตัวหนึ่งแล้วพี่เล็ก
โอ้ยว่ายน้ำกันใหญ่เลยอ่ะ
ฮะว่ายน้ำมากกันน่ะ
ลิงขึ้นเรือ ลิงขึ้นมาบนเรือ
ปูจ๋าลิปาตาหันหน้ามา ลงนี่ พี่มันหน้ามาแล้ว
โอ้สนิทกันมากเลยอ่ะ
จูแมนจี้
มันต้องเพ่งเพ่งแล้วขับเรือเพราะว่าจอดไม่ได้พอจอดปุ๊บมันจะขึ้นเรือ ไอ้ตัวไหนก็อยู่บนเรือด้วย
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอายังอยู่อ่ะ นั่งเรือไปกับเราด้วย ตัวนึง
ทำไมต้องมานั่งข้างหนูทำไมต้องเป็นหนู
จิ๋ว ลิงไม่ยอมลงเหรอฮะ
ลิงไม่ยอม มันกัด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 หมดเลยอ่ะ
ไม่แล้วเขาจะไปกับเราเดี๋ยวนะ
ยิ้มไปเลยอ่ะไปเลยอ่ะ
เหมือนน้านาเลยอ่ะ
มา
น้องพิมน้องพิมเร็ว
ทุกคนมองข้างถ่ายกับลิง
เร็วเออเอา
เดี๋ยวนะปาร์ตี้เดี๋ยวปาร์ตี้ปาร์ตี้นั่งข้างลิงเร็ว
อันนี้
ดูอย่าจับนะอย่าจับลิงนะ
หันหน้ามา
ไม่เห็นปาร์ตี้
ตาหนึ่งสอง
เสียงเคี้ยวมันดังมากเลยอะ
โอ้ยกินสบายเลยดินี่
สบายเลยมีตัวเดียวที่
ทำไมต้องเป็นหนูอ่ะ
ถ้าจะโดนปูโดนคนแรกเลยเนี่ย
หางลิงยาวมาก
เอาเอามือลูกเขาเขาจะตัด
หางเจ๊หาง
เป็นไรอ่ะ
โดนอะไรโดนหางลิง
อ๋อเป็นขี้โคลน
จะมาเดินปุ๊บเลย
ว่าโดนกอดคอ
มันไม่กัดใช่ไหมคะ มันไม่กัดใช่ไหมคะ มันไม่กัดใช่ไหม
แต่อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปโดนมันอย่าไปโดน
อย่าไปโดน
จับมันมันจะกัดลูก อ๋อเขาต้องกินให้หมดก่อน
ทุกคนเงียบๆมันจะได้
สนใจคนนะดูดิ
แก้มเลยอ่ะ
แล้วก็นั่งกินไปเรื่อย
ไม่แบ่งเพื่อนเลยอ่ะเพื่อนเต็มเรือไม่แบ่งเลย
เห็นไหมว่าในบาทางไปด้วยอ่ะ
อ๋อตัวเนี้ยอ้วนเลยใช่ไหมตัวอื่นผอม
อันนี้ผู้หญิงผู้ชาย
ตัวนี้แบบ
ดูสิ
อ๋อ
ชายนะไหนไม่มีเปล่า
เออเท้าเขาแบบอย่างเงี้ย
เขาจับไปด้วยเขาจับเขาจับแก้วมังกรไม่ใช่
มันแก้ว
คือเขาไม่เคยไม่สนใจเลยนะเขาก็ทำไมมันไม่กลืนนะคะ มีเยอะแยะเลยเนี่ยเต็ม
เขาเก็บไว้ในกระพุ้งแก้มไงที่เขาเรียกว่าแก้มลิง
อ๋อโครงการแก้มหน้ามันอย่างเงี้ยหน้ามันอย่างเงี้ยปู
แล้วเขาไปด้วยเขาคนนี้เขาเล่นกระดานด้วย หน้าเหมือนลิงเลย
คือเหมือนแบบ
มันกินเสียงเหมือนกับพับเลยอ่ะ
มันรู้ด้วยนะคะ มันไม่กินเปลือก
ฉลาดนะลิงอ่ะ
มันล้างเลยนะ
เหมือนเหมือนคนเลยอ่ะที่มันแบบว่ากบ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 
ดูดิ ไม่เคยใกล้ชิดกับลิงขนาดนี้เลยค่ะ มันรู้ด้วยนะคะว่ามันไม่ห้ามกินเปลือก
อ๋อมันไม่กินเปลือกเหรอครับ
เอาไป
บ๊ายบาย
เอาลิงนี่กินตัวนึง
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะไปแล้ว
บ๊ายบายน่ารัก
ไปแล้วไปแล้ว
อ้วนอยู่ตัวเดียว
เฮ้ยติดคอมาน้ำเมา
บ๊ายบาย
แม่ล้างเลยนะก็ล้างเลยนะอยู่ในน้ำมันจะล้าง
ล้างมันแก้ว
ล้างด้วยเขาจะล้างล้างด้วยนะล้างด้วยกินแล้วล้าง
ลิงเขาลงน้ำอะมีมันแก้วมันเลยเขาล้างด้วยนะมีการล้างมันแก้วฉลาดฉลาดกินเสร็จโดดลงน้ำตุ้มไปเลยบายถือไปสองมือ
เสื้อชูชีพใครคะมันถุยเต็มเลยค่ะ มันแสนรู้มากมันคายเปลือกทิ้งหมดเลยค่ะ ความรู้สึกเป็นยังไงคะที่รู้
คือแบบอยู่ดีๆนะคะ มันก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วแบบว่าเขาก็แบบหยิบถุงอย่างนี้เลยค่ะตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะแบบมันหยิบถุงแล้วมันก็มาเอาแบบมาครอบครองเลยอะ มันแก้วมันเป็นของฉัน
แล้วมันไม่แบ่งเพื่อนมันเลยอะค่ะ ที่มันอยู่อะค่ะ
คือมันมีลูกด้วยนะอีกตัวนึงอะมันอยู่บนหลังสงสารตรง
ไอ้ลิงเฝ้าไอ้แข้งไหม
อ๋อลิงมันนั่งเฝ้าหอยแครง
ลิงนั่งเฝ้าหอยแครงค่ะ ลิงนั่งเฝ้าหอยแครง
กูจ้าดูเต็มหน้าเลยอะ
นั่งอยู่ค่ะเขานั่งเฝ้าบ้าน
เนี่ยค่ะ
เขานั่งเฝ้าหอยแครงว่าไงหนู
เอ้าไม่ได้ขับเลยมาด้วยนะวันนี้
ว้าว
ไปเลยแล้วไม่มีแล้ว
ดูปากปากมันขยับเลยบ๊ายบาย
รู้แล้ว
เอออยู่ตรงนี้ดีกว่า
มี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 
ทำอะไรอ่ะเฮ้ยถุงเท้าเธอเป็นลายลิงด้วย
ไหน
จริงเหรอ
ไหนคะ
กลับด้านดูดิกลับด้านข้างใต้
ใช่ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ครับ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 
ลิงน่ารักมากเลยค่ะนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต
ถ้าเจอลิงโยนได้นะตรงนี้วาง
คือพ่อลิงที่มันขึ้นมาเมื่อกี้ค่ะมันมีลูกเกาะหลังอยู่แล้วมันทิ้งลูกไปกระโดดขึ้นเรือมาเลยค่ะ มันช่างโหดร้าย แต่เรายังเหลืออยู่นะคะเอาไว้ถ้าเจอลิงก็โยนให้มันเลยค่ะเดี๋ยวลิงจะไปไถกระดานหาหอยกับเราค่ะ ไม่มีแดดเลยนะคะเราจะทากันแดดมาทำไม
ปาร์ตี้นั่งดิปาร์ตี้นั่งเลย สบายสบาย
คุณนายปาร์ตี้คุณชายค่ะ อยากกินอ่ะ
กินดิลิงเคี้ยวไปแล้วนะ
เฮ้ยมันไม่เดียวนี่สวยเลย
ไม่เป็นไรทีหลัง
ไม่เอาไม่กล้ากินหรอกค่ะพูดเล่น เอากล้องล้างน้ำหน่อยนะคะ สะอาดแล้วค่ะสะอาดแล้วค่ะเป็นไงคะท่านผู้ชมตะกี้ได้ไปดำน้ำแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับไปพร้อมๆเรานั้นค่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราพร้อมที่โยนมันแก้วให้ลิงเลยนะคะ
ตีหลับไปแล้ว
ลิงลิงโยนให้เรา
ปูมาแล้วปูมาแล้วปูมาแล้วจับปูไปกินเลย
เดี๋ยวเลยปาร์ตี้หลับอ่ะ
ปาร์ตี้หลับค่ะ
ปาร์ตี้หลับค่ะ
งั้นเรารอขากลับ
ฉันรอขากลับ
เรารอค่ะ
เราจะต้อง
ไอ้แค่ชิ้นเนี้ยที่อุตส่าห์ล้างนะคะ
เราอาจจะต้องเจอกับน้องคนนั้นที่กระโดดขึ้นมาบนเรือนะคะ
แล้วเราจะจำหน้ามันได้ไหมคะ
หน้าเหมือนกันเป๊ะเลยนะ
เอาเก็บตัวไว้เก็บตัวไว้เดี๋ยวสไลเดอร์แล้ว
ไม่เป็นไร
สไลเดอร์มันจะมีสไลเดอร์แล้ว
ไหนอะคะสไลเดอร์
ข้างหน้าหน้าบ้าน
ฮะ
บ้านบ้าน
จริงเหรอคะ
จริง
มีกระดานมีกระดาน
ปีนขึ้นได้แล้วลูกปีนขึ้นแล้วก็เดี๋ยวสไลด์ลงมา
เจ็บตูด เนี่ยเหรอคะ
คือกระเตงที่เขาสร้างสูงๆอ่ะเพราะว่าเวลาหน้าน้ำหรือน้ำขึ้นมากๆอ่ะมันขึ้นถึงพื้นบ้านเลยนะคะตอนแรกแม่ก็ว่าทำไมต้องทำสูงปีขึ้นมาอยู่มันนึกว่าตอนแรกนึกว่าเอาไว้สูงเพื่อแบบเหมือนเป็นหอคอยให้มองลงมาว่าใครมาขโมยหอยหรือเปล่าจริงๆแล้วคือน้ำมันขึ้นสูงมากตอนนี้คือน้ำลงนะคะ